ตลกมันต้องแก้หลายดอกสาวน้อย ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วน่ะ บ่มีปูมุก บ่มีตบมุก ต่างคนต่างเล่นหก มุ่นอุ้ยปุ้ย หาจังหวะหัวก็บ่ได้ มุกไปหาพาเพื่อนเครียด นี่ข่อยว่าเลยตรงๆ นี่ สิเครียดก็เครียด เข้าใจบ่ ต้องว่าจังซี่ไป สาวน้อยมีปัญหาเรื่องตลกนั่นล่ะ เพิ่นก็สิค่อยว่าไปนี่แหละ ว่าไปเรื่อยๆ คนก็สิเปลี่ยนดอก
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศ พบพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ยม JO1 นะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ พบพ้อกันอีกแล้วแลงนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพามาฟังพ่อใหญ่อชิตะนี่ ลาวเป็นหยัง ลาวเป็นหยังนะฮะ ลาวอยากให้แก้เรื่องด้านตลกนะฮะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานี่ล่ะนะครับ ลาวว่าตลกนี่ยังบ่ทันได้หัวอยู่ลาวว่า ก็บ่เป็นนิ่งส่วงแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> บ่มีคนปูเรื่องแล้วก็บ่มีคนตบมุกจังซี่แหมพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมงานตลก ผู้ใดล่ะเป็นหัวหน้า ยายเบอร์บ่ คือพ่อใหญ่ยุทธ คือแม่นยายแหลมนะฮะ ก็พากันแต่งเรื่องดีๆ ซ้อมใส่กันดีๆ แล้วมันก็เป็นตาอยากหัวดอกพี่น้องเนาะ ศิลปะการตลกพี่น้องยากอยู่เด้ อย่าว่าบ่ยากเด้อตลกนี่ เฮ็ดให้คนหัวได้นี่นะครับ หามุกว่าไป หามุกนำผู้นั้นผู้นี้ หานำไทบ้านแหน่ หานำผู้มีประสบการณ์ เฮาก็เอามาผสมผสานกันมาแสดงมาเฮ็ดนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันเป็นศิลป์ด้านการตลกเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่อชิตะลาวก็ติเพื่อก่อนล่ะพี่น้องเนาะ ลาวอยากให้แก้ไขนะฮะ ด้านตลกนะฮะ ก่อนหมู่เลย เอาพี่น้องมาฟังลาวเว้า ลองเบิ่งลาวสิเว้าเป็นแนวใดเนาะครับ เอาเชิญครับ
การมองหมอ ก็ดูหมอลำดูหลายอย่าง หนึ่ง คนมักเครื่องเสียงไปฟังเครื่องเสียง คนชอบโชว์ไปดูโชว์ โดยเฉพาะสาวสองน้องกระเทยข่อยนี่ไปเบิ่งโชว์ สาม ไปเบิ่งการลำ คันให้คะแนนก็บ่ส่ำกันดอก ตามจารย์เนาเนี่ย จารย์เนาไปหลายวงเนาะ <laughs> ด่ามันถืกหม่อง เขาจะไปแก้ถืกจุด ไม่โจก็ปวดหัวจนว่าน่ะ มึงไปดูอะไร ไปดูเครื่องเสียง ไปดูลำ ด่ามันถืกวิจารณ์ เราถามว่าก่อนสิวิจารณ์เขานี่มีความรู้ส่ำใดก่อน เพราะว่าวิจารณ์ต้องมีข้อแก้ไขให้เขาด้วย ตลกมันต้องแก้หลายดอกสาวน้อย ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วน่ะ บ่มีปูมุก บ่มีตบมุก ต่างคนต่างเล่นหก มุ่นอุ้ยปุ้ย หาจังหวะหัวก็บ่ได้ มุกไปหาพาเพื่อนเครียด นี่ข่อยว่าเลยตรงๆ นี่ สิเครียดก็เครียด เข้าใจบ่ ต้องว่าจังซี่ไป เมื่อวานไปเบิ่งซะเราก็ สมูท สาวน้อยมีปัญหาเรื่องตลกนั่นแหละ ไม่คือ ไม่คือ บ่ได้เปลี่ยนดอก ก็คือเฮาเล่นดนตรีแหละ เล่นไปว่าเจ้าของร้องคัก บ่มีคนฮอดสับประงก บ่มีคนฮอดคอโต๊ะ บ่ได้จิบจักบาท อันนี้เป็นเจ้าของคัก บ่แม่นดอก ตลกก็มีศาสตร์มีศิลป์นี่ ตลกสังขาร ตลกแต่งหน้า ตลกคำพูด ตลกธรรมชาติ เห็นบ่ ขึ้นไปเห็นหน้าซิเว้าหยังเขาก็หัว อันนี้ตลกธรรมชาติมันหายากซุมื้อนี้ ตลกธรรมชาติบวกคำเว้าก็มีแต่นิ่งนองนั่นแหละ ใหญ่หน้ายานก็คือคำเว้าบอกท่าทาง คนนี้เด่นที่สุดคือพ่อนิ่งนองสิ ยืนอยู่ซื่อก็หัว ตั้งแต่เบิ่งตลกมามีเพชรเพ็ญทองแล้ว หัวจนได้กระทืบพื้นแล้ว ยังบ่ได้อิหยังเยอะ บ่มีอิหยังหลาย เว้าซื่อๆ นี่หัวจนทืบพื้น แต่มันก็เป็นตำนานไปแล้ว ซุมื้อคือไผ พี่หม่ำ เท่ง โหน่ง อันนี้เขา จั่งพี่หม่ำเห็นหน้าซื่อก็อยากหัวแล้ว
เอ้า นั่นล่ะพี่น้อง ติเพื่อก่อเนาะ นะครับ ติเพื่อก่อนะครับ ก็บ่ยากดอก ก็มีแต่ผู้มีฝีมือ คือจั่งไอ้คำมอดจั่งซี้ อีเวอร์จั่งซี้เนาะ ก็สิปรับเปลี่ยนได้เร็วอยู่ดอกพี่น้อง ค่อยเฮ็ด ค่อยสร้าง ค่อยแปลง ค่อยจัดการบริหารกันเอานะฮะ ขยันหามุก ขยันซ้อม มันก็ม่วนเท่านั้นล่ะเนาะ บ่ว่าอันใดนะครับ บาดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านแม่หน่อยเด้ บาดนี้บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พัดตาทีมหลังบ้านเพิ่นได้ออกไปเนาะ บัดนี้ก็แม่หน่อยลาวก็ได้เอาพี่น้องลาวนั่นล่ะมาบริหารจัดการแทน พี่สาวลาวนั่นล่ะ ผู้อันไปนำลาวนั่นล่ะ เอื้อยลาวนั่นล่ะเนาะ นะฮะ เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยกัน โอ้ย สะอาดตาหลายพี่น้อง แปนเอิดเติดบาดนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้บาดนี้ พ่อสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านล่ะ ลาวถ่ายกับลูกชายลาวบ่ แม่นบ่ นายชาแนลแหม แม่นลูกชายลาวบ่ซะเด้ นั่นล่ะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ แปนหูแปนตาครับ วันนี้เปลี่ยนแปลงไปเลยบ้านแม่หน่อยบาดนี้ แปนเอิดเติดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบาดนี้ เอา เชิญครับ
นี่ไงครับ มีคนตามหาเจ้าโด โด โดว่าไงครับ นี่ครับ เจ้าโดมาปรากฏกายให้เห็นเลยครับ มีคนสงสัยว่าเจ้าโดหายไปไหนครับ ยังอยู่แถวนี้นะครับ เจ้าโดยังอยู่นะครับ ส่วนคุณโรอะไรก็ดีๆครับ อยู่ในหมู่บ้านครับ ตึกอันนี้นะครับ ด้านซ้ายมือครับ ปูกระเบื้อง ให้พ่อแม่พี่ได้พักทางใต้นะครับ ด้านใต้ด้านล่างนะครับ พักได้ครับถ้าเข้ามา
ทีมแม่บ้านนะครับ ปัดกวาดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ข้างบนก็ปิดถู เพิ่นปิดถูปิดกวาดเรียบร้อยนะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับ นี่ครับ ตัวที่คูณไว้นะครับ หม่องหั้นจะเป็นหม่องตั้งศาลเด้อพี่น้อง นะครับ หม่องที่คูนไว้นะครับ
บุ้ย สะอาดสะอ้านบ่พี่น้อง เบิ่งเอาพุ้นน่ะ แปนเอิดเติดบาดนี้ เก็บไปเบิด แต่กี้จะมันหยังเนาะ ว่างมานึ่งพึ่งพืช เบิ่งพุ้นกระท่อม <laughs> พุ้นน่ะบ้านนอกดาวน์พ่อใหญ่เอก <laughs> แปนเอิดเติดเลยบาดนี้พี่น้อง นี่จังซี่นะแม่ จังแม่นแม่บ้านเนาะบาดนี้ โอ้ย สุดยอดครับ
เปลี่ยนไปหลายนะครับ
แม่น้อยลาวเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง ลาวมักสะอาด ลาวบ่มักสกปรก รุงรังจังซี่เนาะ ลาวก็อาจจะจ่มแหน่นั่นล่ะ โอ้ย ไปมาเป็นอาทิตย์กลับมาบ้านมาหกแท้น้อ จังซี่ลาวก็สิจ่มไปธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่รถตู้ลาว ดินเม็ดหนึ่งก็บ่มีแท้นั่น ว้าย สะอาดคือหยังรถตู้ลาว ว่ามันออกมาจากบริษัทใหม่ๆ พุ้นแหล้ว ลาวเห็นสิ่งสกปรกบ่ได้พี่น้อง แม่น้อยนี่ลาว โอ้ย ระเบียบเรียบร้อยคือหยัง ลาวเป็นคนมักสะอาดเนาะ สรุปแล้วก็ได้ เห็นบ่บ้านแปนเอิดเติดพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย กว้างขวางบาดนี้ เกลี้ยงมินลินบาดนี้ อย่าจื้อ เหลือแต่ขี้ดินทรายกับหญ้า <laughs> นะฮะ บ้านนี้ล่ะก็เงียบๆ เนาะพี่น้อง บาดนี้เปลี่ยนแปลงไปหลาย เบิ่งบักโดพี่น้อง มันบ่มีหมู่พี่น้อง มันอยู่ผู้เดียวแหม ตะลิตนมันบ่พี่น้อง มันกุ้มใจ น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่อยู่ซะละบัดนี้ บ่มีไผหยอกเพิ่น เบิ่งแหน่ หมู่เพิ่นลูกเพิ่นก็หนีเบิด ซ้ำอยู่ผู้เดียวละโดเอ้ย บาดนี้พุ้น นอนแล้วพี่น้องเอ้ย กุ้มใจหลายโด <laughs> บักโดนอนแล้วพี่น้อง มันบ่มีหมู่หยอก <laughs> นะฮะ นี่นะฮะ สำหรับบุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อ บุญกฐินบ้านหนองคูนี่ล่ะ นี่กองกฐินนี่ตั้งอยู่บ้านแม่น้อยเนาะ แฟนคลับแฟน FC พ่อๆ แม่ผู้ใดอยากร่วมทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ ก็โอนมาทางแม่น้อยได้นะฮะ บัญชีแม่น้อยนั่นล่ะพี่น้องนะครับ หรือที่โอนมาทางบ่าวโทนก็ได้ บ่าวโทนก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่พี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ใดบุญบ่หลายบุญบ่ฮอด บ่ได้เฮ็ดกฐินเด้พี่น้อง สิ่งนี้ก็แปลกอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะ ผลาบุญ บุญผลาตชาติปางก่อน ผู้ใดทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมา คือว่าล่ะพี่น้อง มันบ่แน่นอนนะฮะ ชีวิตคนเฮาอย่าประมาท มันบ่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คิดกว้างๆ คิดยาวๆ ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาครับ ท้ายคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย มื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่นหวยออก มื้ออื่นหวยออก อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เลขทะเบียนพ่อใหญ่การชัยพี่น้อง เลขทะเบียนรถลาว ลาวฝันว่าอันกระจกรถลาวแตกนะแม่ ลาวก็เอารูปอีหล่าขึ้นไปเทิงรถตู้มื้อนั้นก็ ลาวก็ขนคิงลุก บัดนี้ก็ฝันว่ากระจกรถแตกว่าซั่น พี่น้อง เลขทะเบียนรถลาว 2709 เด้อ แล้วเลขอีหล่านั่นไปเผลอปากเว้ากับผู้ขายโรตีมื้อนั้น 95 เด้อพี่น้อง เจ้าเอาน้ำมันนั่นอีหยังเฮ็ดโรตี เจ้าเอาน้ำมัน 95 ที่ว่าซั่น น้องอุ๋งอิ๋งว่า <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้อง 95 เอา มื้ออื่นขอให้พี่น้องโชคดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ